มื้อนี้สิบายของแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องอีกแล้ว เพี้ย พี่น้องเห็นบ่ <laughs> พวงไส้บักใหญ่ นี่ๆๆ พวงไส้บักใหญ่ มื้อนี้น้ำจิ้มก็รสเด็ดๆ โลดมื้อนี้ บ่ได้ฮูบน้ำจิ้มให้เนาะ อ้ายโย เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเอาฮูบน้ำจิ้มให้เบิ่งแหน่ ว่าซั่นเด้ มา ครับ มื้อนี้มาพ้อกับอ้ายโยโสตายบายของแซ่บ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เขมร ลาว ไทย เวียดนาม มาเล สิงคโปร์ ยูโร แดนไกล มา มื้อนี้สิบายของแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องอีกแล้ว เพี้ย พี่น้องเห็นบ่ <laughs> พวงไส้บักใหญ่ นี่ๆๆ พวงไส้บักใหญ่ มื้อนี้ลวกหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่ แล้วก็ได้น้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำจิ้มนี่ แก้วนี่เต็มๆ แก้วเลยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คักคัก นี่ละกระติบข้าวบ่มีนะ ห่อข้าวแปะๆ น้อยๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองหลวงเนาะ อ้ายโยน่ะบ่มักกระติบข้าว เดี๋ยวมันสิเข้าว่า โบราณเพิ่นว่า กินข้าวบ่ปิดฝาแล้วเขาสิเอาเมียเจ้าไปหั้นนะ กินแล้วถิ่มเลยพี่น้อง บ่ยากเนาะ มาเบิ่ง มาเบิ่งเพี้ย ตำบักหุ่งมื้อน่ะ ไข่ต้ม แล้วก็มีไข่เค็มพร้อมพี่น้อง ไข่เค็มมานำ ผักกับผักแก้งบ่ เอาที่เห็นนี่แหละเนาะ ผักบุ้ง สลัด หัวหอมแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มามามา หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บายมันโลด กำข้าวใหญ่ๆ พี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าหั่นละพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ เจริญอาหารนำกัน คำใหญ่ๆ คือเก่าหั่นละพี่น้องเอ้ย ตามสโลแกนหั่นละ หาของแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้อง ถ้าบ่ตาย <laughs> ฟ้าวกินพี่น้อง หาอยู่หากิน ตายไปแล้วบ่ได้กินคือว่าล่ะ คำมันใหญ่ ว่าสิโม้มคำเดียวหั้นบ่เบิดพี่น้อง ไข่เยิ้มๆ ยางมะตูม ซิกเนเจอร์น่ะ อยู่นี่ล่ะ มื้อน่ะ ไส้ตันพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ของแซ่บน่ะเพิ่นบ่ให้เว้าหลายเด้อ ฟ้าวกินเด้ น้ำจิ้มก็รสเด็ดๆ รสมื้อน่ะ บ่ได้ฮูบน้ำจิ้มให้เนาะ อ้ายโย เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เอาฮูบน้ำจิ้มให้เบิ่งแหน่ ว่าซั่นเด้ มา อีกระปูก็มีนะพี่น้องเด้อ ใจให้เบิ่ง หวานเข้ากันนี่ดีพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นถ้าได้ใจขายอีกระปู บ่แซ่บไปหาหมอโลดเนาะพี่น้อง <laughs> แสดงว่าผิดปกติทางต่อมน้ำลายน้ำรสรับแซ่บเจ้าแล้ว คันบ่แซ่บอะ กินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ พันใส่ข้าวปุ้นเนี่ย วางใส่บักใหญ่โลด ล้ำลงไป กินไส้ บำรุงไส้ก่อน ปีที่แล้วผ่าตัด ตัดไส้ออก 2 เซน ปีนี้มาเอาไส้มาบำรุงไส้ มาต่อไส้ <coughs> มันเกี่ยวกันอยู่บ่ล่ะเหรอพี่น้อง <laughs> บ่เกี่ยวก็เว้าให้มันเกี่ยวซื่อล่ะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมกันนี่ล่ะพี่น้อง มันก็แซ่บเจริญอาหารเฮาอะ ปึ๊บ ฮะ เอาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่า ได้เห็นแนวกินอันใดไปใส่มาใส่นะ พ้อแล้วคิดหาพี่น้องโลด โอ้ เอาอันนี้ไปกิน ฝากพี่ต้อนน้องก็นะว่า ผ่านใส่มาก็อด หิ้วมาฝากพี่น้องนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย มา ผักก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่นะ หลายอย่างหลายแนว ตำบักหุ่งนี่มันแล้วเลยเด้ บ่ต้องจ้ำแจ่ว เอาซื้ออันอื่นมากินนั่นได้ หาแจ่วมากิน จ้ำอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หัวกรอบๆ คือเก่า ความเจ็บความป่วยปีที่แล้วนะ คันบ่เจ็บบ่ป่วยนี่ โอ้ย คักกว่านี้ สิหาแต่แนวแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องนะ บักพริกแดงครึ่งๆ พี่น้อง เนาะ ค่ำนี้ส่งท้ายให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ เอาฝากพี่ต้อนน้องพอส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งยาวหลายพี่น้องก็สิอยากเข้านำ <laughs> ฮะ ไผมักน้ำจิ้มก็จิ้มน้ำจิ้มไปพร้อมโลด ส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้เอามาฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ สุดท้ายนี้อ้ายโยโสตายก็ฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ ฝากกดให้กำลังใจ ฝากติดตามอ้ายโยโสตายแหน่ ให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว กินลาบงัวคั่วไก่คือเก่าหั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายโยโสตายขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปใหม่ครับ